กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ท่านผู้ดำเนินรายการท่านวิทยากรท่านผู้เข้าร่วมการเสวนา ทั้งออนไซต์และออนไลน์นะครับ ผมยาวนานมากนะครับไม่ได้ออกมาพูดต่อสาธารณะเนี่ย ที่รถเนี่ย ทาบทามไปบอกว่าอาจารย์ช่วยมาพูดเรื่องนี้หน่อย ผมเนี่ย ทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตเชิงนโยบายเมื่อ15 ปีที่แล้วนะครับ แล้วปิดตัวเองไปนานมาก เห็นเรื่องนี้ติดตามเรื่องนี้ได้กลิ่นอาย บางประการ แล้วก็เห็นว่าเป็นผลประโยชน์สำคัญของพี่น้องประชาชนมากจึงออกมาครับ จึงออกมาพูดเรื่องนี้ครับ แล้วฟันธงนะครับไม่มีเงื้อด่าแล้วฟันธงเลยครับ ว่าขัดหรือไม่ขัดนะติดตามได้นะฟันธงเลยครับนะครับใช้ธงขาดนะครับ ผมมีสองประเด็นนะครับ ผมมีสองประเด็นประเด็นแรกนะครับข้อพิจารณาจากบทบัญญัติรัฐธรรมนูญก่อนนะครับแล้วก็ประเด็นที่สอง บทบัญญัติรัฐธรรมนูญกับกิจการของกฟผ.ท่านฟัง วิศวะมาแล้วฟังด้านต่างๆมาแล้วของผมเนี่ยเพียวๆเรื่องกฎหมายโดยสิ่งที่ว่ามาเป็นพื้นฐานหมดนะครับ แต่ว่าฟันธงบนพื้นฐานของหลักกฎหมายมหาชนครับ ฟันธงบนพื้นฐานของหลักกฎหมายมหาชนนะครับ เมื่อสักครู่ท่านรองนะครับผู้ว่าก็พูด45060นะครับแต่ผมจะให้ดูอีกครั้งแล้วผมจะชี้ว่ามันต่างกันยังไงนะ50มาตรา84วงเล็บ10วงเล็บ11ท่านรองได้พูดไปแล้วผมไม่ลงรายละเอียดนะ อันนี้คือ50แต่ว่า point ที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นมันอยู่ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐโอเค point สำคัญอยู่นี้นะครับมันอยู่ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะครับ แต่รัฐธรรมนูญ60นั้นมันอยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐ ท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะเทียบว่าโอเคมันต่างไงแต่ว่าเอาหมวดก่อนนะครับเอาหมวดก่อนนะครับ มันมีความต่าง3ประการครับ มันมีความต่าง3ประการนะครับประการแรก50มันอยู่ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐแต่60อยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันต่างยังไง ประการแรกคือหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนั้นเป็นเพียงแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินของ รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ก่อให้เกิดสิทธิฟ้องร้องของประชาชนนะครับไม่ก่อให้เกิดสิทธิต่อปัจเจกบุคคลเนี่ยในการฟ้องนะครับ จากหมวดแนวนโยบายพื้นฐานเนี่ยแต่แน่นอนรัฐต้องดำเนินการตามนี้ แต่หมวด5ขออภัยครับเป็นหมวดที่เกิดขึ้นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญ60ลองไปดูในมาตรา51นะครับผมอ่านมาตรา51ให้ท่านฟังนะครับว่า51เขาว่าอย่างไรนะครับ 51นี่มันอยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐนะครับมาตราแรกเลยครับที่อยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐ51ว่างี้ครับ การใดที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของรัฐตามหมวดนี้ ถ้าการนั้นเป็นการทำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยตรงย่อมเป็นสิทธิของประชาชนและชุมชนที่จะติดตามและเร่งรัดให้รัฐดำเนินการรวมตลอดทั้งฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดให้ประชาชนชุมชนได้รับประโยชน์ นั้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายบัญญัติตรงนี้หมายความไงครับ มันเป็นหน้าที่แสดงว่ารัฐเลยครับต้องต้องต้องครับไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ต้องต้องต้องอย่างเดียวนะครับ แล้วการต้องต้องต้องนี่ให้ประชาชนและชุมชนฟ้องได้ครับเพราะฉะนั้นท่านเห็นไหมครับสถานะ ในหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐกับหมวดหน้าที่ของรัฐไม่เหมือนกันแล้วครับ หมวดหน้าที่ของรัฐมัดคอเลยครับพูดง่ายๆมัดคอนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ขี้เกียจ มันตะแคงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแนวนอน
ผมพอยให้เห็นพอยนี้ก่อนว่านี่คือจุดสำคัญที่สุด
ถ้าไม่งั้นมันต้องมีคนจับอ่ะ
ที่วางไว้ในหมวดที่ต่างกัน
มีคนทำ นั่นให้อ่ะ
นะครับนี่คือประการที่หนึ่งที่แตกต่างกัน ประการที่สองนะครับรัฐธรรมนูญ 50 มิได้กล่าวถึงหลักการไม่เป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควรแต่ถูกมาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ60ครับ
พี่ก็ต้องจับแหละ เพราะพี่เอาออกมามันของมันเอาออกมาไม่เอามาแนวตั้งไม่ได้ พี่ต้องยืนจับเอาแนวตั้งอย่างเงี้ยจับเอา
ถูกมายันไว้ว่า คุณอย่าให้เป็นภาระกับประชาชนเกินสมควรนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็น
ไม่ได้
สาธารณูปพื้นฐานที่จำเป็นของประชาชน เขาจึงล็อกหลักนี้ไว้นะครับในรัฐธรรมนูญ60ประการที่3นะครับรัฐธรรมนูญ
เขาก็แนวนอนกันหมดอ่ะ
50 ไม่ได้กล่าวถึงหลักการคำนึงถึงประโยชน์ของรัฐเอกชนและค่าบริการของประชาชนประกอบกันอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึง
เขาก็ตั้งแนวนอนกันหมด
พอยนี้เดี๋ยวผมทิ้งมีประเด็นทิ้งท้ายว่าแล้วที่ไปทำไว้เนี่ยมันคำนึงอันนี้ไหมแล้วมันไปกระทบภาระไหม มันกระทบกันทั้งระบบนะครับมันกระทบทั้งระบบโอเคนี่คือพอยของ5060ไม่เหมือนกันผมเน้นย้ำนะครับว่า60บอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐครับ ไม่ใช่แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะครับต่างกันอย่างนัยยะสำคัญมากนะครับ มาสู่นะครับข้อพิจารณาบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับผมพอยมาที่มาตรา56ของรัฐธรรมนูญ มาตรา56ของรัฐธรรมนูญ60ฉบับปัจจุบันเนี่ยมีความมุ่งหมายอยู่4ประการครับ มีความมุ่งหมายอยู่4ประการ ประการแรกก็คือว่าหลักการจัดให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของรัฐที่เป็นหน้าที่ของรัฐใช่ไหมครับที่บอกแล้วว่าเป็นหมวดหน้าที่ของรัฐนะ อันเป็นหลักการพื้นฐานของการจัดทำบริการสาธารณะของรัฐที่ต้องเป็นไปตามหลักอะไรครับหลักบริการสาธารณะของรัฐต้องมีพื้นฐานอยู่3หลักนะครับ
กลับจอ
เป็นธรรมเสมอภาคและต่อเนื่องครับ นะครับบริการสาธารณะทั้งหลายมีหลักพื้นฐานในทางกฎหมายมหาชนนะครับ
พี่จับนะ
แล้วจับไงวะเดี๋ยวมันอันนี้มัน
คุณต้องให้ประชาชนเข้าถึงอย่างเป็นธรรม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
นะครับ
แล้วยังไงได้วะ
คุณต้องมีความเสมอภาคและคุณจะต้องจัดให้ได้อย่างต่อเนื่อง
เอาตั้งเอียงพิงขาทั้งนั้น พิงขานะ
ก็เพราะมันเป็นบริการพื้นฐานที่จำเป็นอันนี้คือหลักล็อกเลยครับพอเป็นสาธารณูปนะครับประโภคพื้นฐานสามหลักนี้มาเลยครับสามหลักนี้เป็นหลักกฎหมายมหาชนนะครับ
วางพิงขาเลย
เป็นหลักกฎหมายมหาชนนะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองในมาตรา56บอกเรื่องหลักความเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ
เดี๋ยวค่อยๆหมุน
ถามว่าทำไมต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐก็เพื่อเป็นหลักประกันข้อแรกใช่ไหมครับเพื่อรัฐจะได้จัดบริการสาธารณะอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงอย่างเป็นธรรมเสมอภาคและต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการเป็นหลักประกันของรัฐกรรมสิทธิ์ของรัฐเพื่ออะไรครับก็เพื่อหลักประกัน นะครับเพื่อประชาชนเข้าถึงต่างๆนะครับนี่คือหลักที่สองนะครับ
ไม่เอาตรงนี้เหรอ
พอมัน
หลักที่สามครับหลักการเรียกเก็บค่าบริการนะครับจากกิจการสาธารณูปโภคดังกล่าวนั้นจะกระทำให้
เขาก็แนวนอนกันหมด
ไอ้นุ่มมัน
เป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควรไม่ได้
แล้วไปปรับที่กล้องไปที่โทรศัพท์ตัวเองมันปรับกันได้
หลักนี้มาเพิ่มใน 60 นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นสาธารณูปโภคที่จำเป็นเพราะฉะนั้นให้เป็นของรัฐเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เกิดเป็นภาระกับประชาชนเกินสมควรนั่นเห็นไหมมันร้อยเรียงกันมาเป็นหลักสมเหตุสมผล แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือหลักการคำนึงประโยชน์ของรัฐเอกชนและค่าบริการของประชาชนประกอบกันในกรณีที่นำสาธารณูปโภคของรัฐเอกนะครับให้เอกชนดำเนินการทางธุรกิจ คุณไปให้ดำเนินการทางธุรกิจคุณก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์พวกนี้ใช่ไหมครับประกอบกันนะครับเพื่อหลักประกัน มาตรา56นี่แหละครับทั้ง4วรรคเนี่ยผมเรียกว่าหลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐครับ ทั้ง4วรรคนี้แหละครับผมเรียกว่าหลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐนะครับเพราะฉะนั้น
ขาไม่
4อันเนี่ยท้ายสุดถูกรวมเป็นมัดเดียวกันใช่ไหมว่าเป็นหลักประกันหลักประกันนี่มีเพื่ออะไรครับเพื่อประชาชนเพื่อความมั่นคงของรัฐอะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นนะครับโอเคจาก4สายผมรวบให้เหลือแม่น้ำสายเดียวนะครับ
วาง
และแม่น้ำสายเดียวนี่แหละครับมันจะเป็นข้อพิจารณาต่อไปนะครับจะเป็นข้อพิจารณาต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะสรุปตรงนี้นะครับในเบื้องต้น5มาตรา56จึงเป็นการแนวบนพื้นฐานของหลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐอันประกอบด้วยอะไรครับ หลักการจัดทำการสาธารณะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตหลักความเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐหลักไม่เป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควรแล้วก็หลักคำนึงประโยชน์ของรัฐเอกชนแล้วก็ค่าบริการเพราะฉะนั้น4อันนี้แหละครับถูกโยงเป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานนะครับของเรื่องนี้โอเคนี่คือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งก็สอดคล้องกับท่านพงษ์ดิษฐ์สักครู่นะครับแต่ผมชี้ให้เห็นว่ามันสืบเนื่องกันมามันต่างกันอย่างไรมันมีจุดแตกต่างกันอย่างไร ทีนี้ผมมาสู่ประเด็นนะครับประเด็นเมื่อเรารู้หลักการของรัฐธรรมนูญในมาตรา 56 แล้วนะครับว่าหลักการเป็นอย่างไรทีนี้ มาดูบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกับกิจการกฟผ.ครับ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกิจการกฟผ.มีประเด็นสำคัญนะครับสำหรับผมมองว่ามีประเด็นสำคัญมากแต่ผมไม่ได้พูดเชิงวิศวะนะพูดเชิงกฎหมายเนี่ย ประการแรกครับคำว่าโครงสร้างและโครงข่ายของกิจการไฟฟ้ามีความหมายเพียงใด นะครับ เมื่อกี้ท่านอาจารย์ ชาลีได้พูดไปแล้วท่านพงษ์ดิษฐ์ได้พูดแล้วว่ามันควรจะหมายความไงนะครับเราไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะครับและเดี๋ยวท่านจะมาดูผลว่าอันเดียวกันไหมความจริงมีสิ่งเดียวเท่านั้นแหละครับจะพูดในมุมวิศวะจะพูดในมุมผู้ประกอบการจะพูดในมุมอะไรความจริงมีสิ่งเดียวว่าผลอันเดียวกันครับ นะครับ ประการที่สองคำว่ารัฐจะกระทำด้วยประการใดให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนหรือทำให้รัฐเป็นเจ้าของน้อยกว่า51%ไม่ได้มีความหมายแค่ไหนเพียงใดไม่คิดท่านพงศ์พูดไปอยู่นะแต่ผมจะมาย้ำให้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับ ประการที่สามสัญญาที่กฟผ.กระทำต่อเอกชนเป็นการกระทำตาม56วรรคทวิหรือไม่เนี่ย นะครับ สามประเด็นนะ ประเด็นแรกครับประเด็นแรกโครงสร้างและโครงข่าย มีความหมายแค่ไหนเพียงใด การที่เราจะมาพิจารณาว่าโครงสร้างหรือโครงข่ายมีความหมายแค่ไหนเพียงใดในกรณีของกิจการสาธารณูปโภคนั้นนะครับ มันจะต้อง เชื่อมโยงไปที่ไหนครับเชื่อมโยงไปที่หลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐนั้นครับว่า ถ้าท่านตีความอย่างนี้แล้วมันไปกระทบไอ้หลักประกันนั้นไหม 3-4 ข้อกระทบไหม ท่านบอกว่าถ้าโครงสร้างคือระบบการผลิตเนี่ย ไปให้เอกชนทำแล้วมันกระทบหลักนี้ไหมครับย้อนกลับไปดูนะครับกระทบไหมครับ กระทบไหม เพราะฉะนั้นอันนี้นะคือไม่ใช่ตีความแบบนักวิศวะนะครับตีแบบนักกฎหมายว่า ก็เมื่อมันกระทบต่อหลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐนัยยะของกฎหมายมันจึงตีแยกไม่ได้ครับ นัยยะของกฎหมายมันจึงไม่สามารถจะตีแยกส่วนนะครับอย่างที่กฤษฎีกาตีความหรือใครตีความเพราะมันตีแล้วมันไปกระทบหลักประกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองครับหลักในการตีความกฎหมายคือว่า ตีความอย่างไรก็ตามคุณจะแยกไม่แยกก็ตามตีแล้วอย่าให้มันไปกระทบ ต่อหลักประกันเพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์ชาลีบอกว่า ตีแยกแล้วมันกระทบท่านพงษ์ดิษฐ์บอกว่าตีแยกแล้วมันกระทบมันจึงไม่สามารถจะตีแยกได้ไงครับมันจึงต้องตีรวมอย่างเดียวครับเพื่อไม่ให้เกิดไปอะไรครับไปกระทบหลักประกันที่ว่านี้นี่คือนัยยะของการตีความ โดยไม่ได้เอานัยยะเชิงวิศวะความหมายตรงนี้หมายความไงครับ ความหมายตรงนี้หมายความว่า ถ้ามันเป็นกิจการสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วมันจะเป็นไฟฟ้ามันจะเป็นประปามันจะเป็นอะไรก็สุดแท้แต่ระบบนั้นจะเป็นอะไรนะครับ ถ้ามันไปกระทบหลักนี้ก็ถือว่านะครับไม่สามารถจะตีความไปในทิศทางนั้นได้นะครับแต่ว่าแน่นอนการตีความนี้ก็เอาวิศวะมาประกอบใช่ไหมครับเอาหลักวิชาการมาประกอบซึ่งมันก็สอดคล้องกันเพราะมันคิดจากระบบพื้นฐานเดียวกันครับ มันคิดจากระบบพื้นฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับ กรณีของกิจการไฟฟ้าโครงสร้างและโครงข่ายมีความหมายเพียงใดโดยพิจารณาจากหลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญดังกล่าวมาแล้วมีข้อพิจารณาดังนี้ครับ หากพิจารณาว่าโครงสร้างและโครงข่ายดังกล่าวหมายถึงระบบ ส่งไฟฟ้าไม่รวมถึงระบบผลิต ดังนั้นระบบการผลิตจึงให้เอกชนเป็นเจ้าของระบบการผลิตไฟฟ้าผลที่กระทบตามมากระทบไหมครับท่านพงษ์ท่านว่ากันอยู่แล้วท่านยืนยันอยู่แล้วมันจึงไม่สามารถตีไปในทิศทางดังกล่าวได้เลยครับไม่มีทางที่จะตีไปในทิศทางดังกล่าวเพราะตีแล้วมันกระทบอะไรครับมันกระทบหัวใจของหลักการตรงนี้ แต่ท่านลองดูนะครับว่าทุกคนมีหัวใจเอามือจับกุมหัวใจดูครับ หัวใจทำหน้าที่ สูบฉีดโลหิตใช่ไหมไปเลี้ยงร่างกาย เส้นเลือดเส้นอะไรต่างๆที่ส่งไปคือโครงข่ายใช่ไหม ดันมาตีความว่าโครงข่ายถือครองได้แต่หัวใจไม่เป็นไรท่านลองนึกภาพดูเลยกันนะบีบหัวใจแล้วตายเลยอะแต่ว่าบอกว่าไม่เป็นไรอันนั้นเอกชนถือได้ลองไปบีบหัวใจเขาดูสักพักดูที่ว่ามันเป็นไงมันมีแต่สายโลหิตไปอะมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าการตีความเช่นนั้นมันขัดกับตรรกะอย่างชัดแจ้ง นะครับ ไม่มีทางที่จะตีไปทางนั้นได้เพราะฉะนั้นในทางกฎหมายฟันธงอย่างเดียวว่ามันมีทางเดียวครับ ไม่สามารถจะตีความโดยแยกขาดออกจากกันได้ในเชิงระบบกฎหมายนะครับอันนี้เชิงระบบกฎหมาย นะครับผมไม่ได้ตามไปดูพรบประกอบกิจการอะไรหรอกครับตีจากตรรกะของสามัญสำนึกครับ ตีจากตรรกะของสามัญสำนึกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ตรรกะสูงนะใช้สามัญสำนึกพอนะครับเราก็จะตีความหลักการนี้ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นแรกนะครับโครงข่ายกับโครงสร้างจะเป็นยังไงนะครับ ประการ แรกนะครับถ้าจากที่ว่าถ้าแยกเนี่ยในแง่ประชาชนการเก็บค่าบริการจะนำไปสู่การผลักภาระให้ประชาชนเกินสมควรได้หรือไม่ครับ ผมคิดว่าที่ออกมานี่เราไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบลาตินอเมริกานะครับเพราะว่าลาตินอเมริกาเป็นไงครับ กิจการ รัฐวิสาหกิจไปอยู่ในเอกชนหมดไปไทยหมดเลยครับท้ายสุดประชาชนเดือดร้อน น้ำยังเป็นของต่างชาติเลยครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย คาดหมายได้เลยครับ คาดหมายได้เลยนะครับถ้าระบบการผลิตอยู่ในมือเอกชนเมื่อไหร่อย่างที่อาจารย์ชาลีว่านะครับ เอกชนมุ่งกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นภาระถูกผลักประชาชนแน่นอนนะครับประการที่สองครับ ในแง่ของรัฐซึ่งต้องย่อมไปเชื่อมโยงต่อมิติการจัดทำยานสาธารณะที่ จำเป็นนะครับอย่างเป็นธรรมทั่วถึงหลักความเสมอภาคหลักการบริการต่างอย่างต่อเนื่องการที่รัฐไม่ได้เป็นเจ้าของระบบการผลิตไฟฟ้าย่อมส่งผลกระทบต่อหลักดังกล่าวข้างต้นนะครับหลักการให้บริการอย่างต่อเนื่องหลักอะไรต่างๆมันกระทบหมดครับเพราะอะไรว่า นะครับเขาพยายามหลีไม่เห็นต่างหากครับตรงนี้นะครับพวกเราเนี่ยคร่ำวอดหมดแล้วครับรับประกันได้แต่ว่าหลีตาไม่เห็นครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หากแต่เป็นกิจการที่จะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐการตีความดังกล่าวข้างต้นทำให้หลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐบาลไม่มีผลในทางปฏิบัติแล้วจะทำให้ผู้มีอำนาจในการอนุมัติอาจแสวงหาประโยชน์จากการอนุมัติดังกล่าวนะครับนี่ผมยืมคำพี่รถนะครับ อาจจะแสวงหาประโยชน์จากการอนุมัติดังกล่าวอีกไม่กี่วันเลือกตั้งนะครับ ต้องการกระสุนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีนัยยะนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับนี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับการตีความดังกล่าวไม่ครอบคลุมข้อห้ามทั้งหมด กล่าวคือลักษณะที่ห้ามกระทำนะครับ56วรรค2แบ่งออกเป็น2ลักษณะใช่ไหมกระทำให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนกับทำให้ นะครับรัฐเป็นเจ้าของน้อยกว่า51%ซึ่งพอยเนี่ยเหมือนกับที่ท่านพงษ์เดชพูดคือคุณตีความไม่สิ้นกระแส คุณพูดไม่สิ้นกระแส คุณพูดข้อกอข้อขอคุณไม่พูดอ่ะ แล้วไอ้ข้อกอเนี่ยคุณไม่พูดว่ามันไม่ใช่กิจการที่เขาทำได้โดยเสรี สองอันนี้ เจตนาที่จะไม่พูดถึง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับ อันนี้แหละครับคือความจริงใจของรัฐหรือไม่นะครับ อันนี้คือความจริงใจของรัฐหรือไม่ดังนั้นการตีความของกิจการจึงไม่ครอบคลุมข้อขอครับ และไม่ได้พูดข้อกอว่าเป็นกิจการที่ต้องอนุญาตจากรัฐนะครับ มาประเด็นที่สามครับ ประเด็นที่สาม สำนักงานการกฤษฎีกาไม่มี authority ในเรื่องนี้ครับ ในการตีความบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั้น
เขาเชื่อมลิงก์เราใช่ป่ะลิงก์เราดาวแต่ว่าทำไมลิงก์เขายังใช้งานได้อะ
กฤษฎีกาไม่มี authority ตีอย่างไรก็ว่าไปเถอะครับ
ไอ้ Facebook Live
ก็ว่าไปเถอะ ครับไม่มี authority ผมเรียนเรื่องนี้นะครับ
ที่ตุ๊กตาบอกว่า
ตอนที่เรามีรัฐธรรมนูญ
ชมผ่านเฟซสหภาพอะ
50 มาตรา 67 วรรค 2 พูดเรื่องโครงการที่มีผลกระทบรุนแรง กระทรวงอุตสาหกรรมต้องการจะออกใบอนุญาตในเขตมาบตาพุธแต่ว่ากฎหมายตาม 67 วรรค 2 ยังไม่ออกก็เลยหารือกฤษฎีกาว่าเอ๊ะจะออกใบอนุญาตได้หรือไม่ท้ายสุดกฤษฎีกาบอกว่า หน่วยงานอนุญาตสามารถออกใบอนุญาตได้ตามกฎหมายเท่าที่มีอยู่ท้ายสุดเมื่อไปออกใบอนุญาตก็ฟ้องไปถึงศาลปกครองสูงสุดครับศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งในคดีนี้ครับ 586/52 ท่านไปดูครับ ความจริงเรื่องนี้ก็คือตัดสินว่าใบอนุญาตที่ออกมาชอบหรือไม่แต่ศาลปกครองสูงสุดเรื่องนี้ไปกระทบชิ่งครับบอกว่า กฤษฎีกาต้องถูกผูกพันโดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้ตีความแล้วเรื่องนี้ ว่าเจตนารมณ์ของสิทธิเสรีภาพนั้นย่อมผูกพันทันที อันนี้คือวินิจฉัยไปกระทบชิ่งกฤษฎีกาว่าเฮ้ย you ไม่มี authority นะ you ถูกผูกพันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงให้พวกเราสบายใจได้ครับว่าถ้าเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ สิ่งนี้ไม่มี authority ครับ เป็นเพียง ความคิดเห็นในส่วนของฝ่ายบริหารด้วยกันเท่านั้นนะครับเท่านั้นสำหรับประชาชนไร้ความหมายครับ สำหรับประชาชนไร้ความหมายเพราะว่าเราคือผู้ที่ต้องแบกภาระจากการใช้และการตีความเช่นนั้นใช่ไหมครับ เราจึงเรียกร้องสิทธิ์ทวงสิทธิ์ สิทธิ์อะไรครับสิทธิ์ของให้ตีความให้ถูกรัฐธรรมนูญเท่านั้นเลยครับ สิทธิ์ของให้ตีความให้ถูกรัฐธรรมนูญเท่านั้นแหละครับสิทธิ์ขอแค่นี้ครับ อย่าตีความเฉยไฉบิดเบือนออกนอกรัฐธรรมนูญเลยครับนะครับนี่คือสิทธิ์ที่จะเรียกร้องจากใครก็ตามนะครับที่จะตีความรัฐธรรมนูญขอให้ตีอยู่ในร่องในรอยแห่งประโยชน์สาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมสรุปตรงนี้นะครับว่ากล่าวโดยสรุปในประเด็นนี้คือ หากเอกชนมีกรรมสิทธิ์ในส่วนของระบบการผลิตไฟฟ้าเกิน51%แล้วจะกระทบต่อหลักประกันในกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐตามมาตรา 56 นะครับของรัฐธรรมนูญ 60 มิอาจกระทำได้ครับมิอาจกระทำได้นะครับ ผมไปประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายผมไม่อยากขยายความอะไรมากท่านขยายความแล้วก็คือว่าสัญญาที่พูดกันมาแล้วไปทำขัด 56 วรรคท้ายเลย ขัด 56 วรรคท้ายผมฟังไว้แค่นี้ก็พอนะขัด 56 วรรคท้ายนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสรุปตรงนี้นะครับว่าการดำเนินการของกฟผ.จึงเป็นการกระทำที่กระทบต่อหลักประกันในกิจการสาธารณูปขั้นพื้นฐานของรัฐตามมาตรา 56 รัฐธรรมนูญ 60 กรณีจึงเป็นการทำที่ ขัดต่อรัฐธรรมนูญครับผมรับประกันได้ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับ ประเด็นคงมีอยู่เพียงว่า ไม้ซีกในวันนี้จะไปงัดไม้ซุงได้หรือไม่เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ ถ้าไม้ซีกวันนี้งัดไม้ซุงไม่ได้ประเทศไทย นะครับประเทศไทยจะถูกทุนกินรวบครับพี่น้องขอบคุณครับ